โอเคครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในงาน Drum Fest นะครับ เป็นงานเกี่ยวกับกลองนะครับของเด็กๆนะครับ จัดโดยโรงเรียนเดอะเปียนิสชัยภูมินะครับ ลูกสาวผมเรียนที่นี่ด้วยนะครับ ก็จะมีเด็กๆ สี่สิบ กว่าคนนะครับ มาโชว์ความสามารถเกี่ยวกับเรื่องกลองโดยเฉพาะเลยนะครับ เดี๋ยวในงานจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูกัน ครับ เด็กๆก็จะสเก็ตภาพกันนะ มีสเก็ตภาพผู้ปกครองนะครับ แล้วก็จะมีคุณครูสเก็ตภาพให้ด้วยนะครับ โอ้โห น่ารักมากเลยบูธนี้
ค่ะก็เพื่อให้เด็กๆได้มีพื้นที่ แล้วก็วันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ แล้วก็สถานที่เราว่าค่อนข้างโอเคมากๆเลย เพราะว่าอย่างในโรงเรียนเนาะก็จะมีข้อจำกัดนิดนึง ก็คลาสกลองของเรานะคะ ก็เริ่มตั้งแต่อายุ ห้า ขวบหรือก็บางเคสนะคะ ก็มาทดลองกันก่อนได้ อาจจะมีเริ่มที่แบบ สาม ขวบก็มีตอนนี้ค่ะ ก็มาทดลองเรียนได้ที่โรงเรียนดนตรีเดอะเปียนิสนะคะ
จีจ้าทุกคนจีจ้า
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ งานนี้ชื่องาน Drum Fest สองพันยี่สิบห้า นะครับของโรงเรียนดนตรีเดอะเปียนิสครับจริงๆ งานนี้ก็จัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีนะครับให้เด็กๆได้แสดงออกในการเล่นดนตรีนะครับเราเป็นนักดนตรีเราก็ควรที่จะมีเวทีที่จะแสดงออกนะครับเราไม่ได้มาเรียนแค่ในห้องเรียนนะครับนะครับวันนี้มีเด็กสี่ขวบด้วยนะครับจนถึงเด็กโตเลยนะครับ เด็กมัธยมนะครับ
ทุกคนดูนี่ฮะ คือบางคนเนี่ย ตัวยังไม่พ้นกลองเลย คนสวย พร้อมแค่ไหนเนี่ย พร้อมแค่ไหน
ไม่พร้อมเลยค่ะ
<laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ
<laughs> ค่อยสบายใจหน่อย เรามาดูรุ่นใหญ่บ้างครับ รุ่นใหญ่
นะครับว่าทับทิมเต้นนะครับ ครับผมเสียงปรบมือกับน้องทัพทีมกับเพลง Drip เสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ
ทับทิมทับทิมทับทิมมาแล้วทับทิมมาแล้ว แจ๋วแจ๋วยิ้มหน่อย เฮ้ย
เล่นกลองมากี่ปีแล้วครับ
ร้อยกว่าปีค่ะ
ร้อยกว่าปีอายุยืนกว่าลุงอีกนะลุง
เป็นไงบ้าง ตื่นเต้นไหม
ใจตุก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 เลย
เหรอ ภูมิใจไหม ป้าก็ภูมิใจ โอ้โหสุดยอด กลับแล้ว กลับแล้วนะครับ กลับแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นงาน Drum Fest นะครับ นี่พวกเราโชว์กันเสร็จแล้วนะครับ จริงๆ เหลืออีกหลายคนเลยนะครับ แต่ว่าหิวข้าวครับ ขออนุญาตกลับก่อน